ว้าว ครับ
眩しくて戻らない瞬間、もう誰にも奪わせない。そんな世界叶えるため、ガブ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 エナジーガブ誰の毎日も
สวัสดีครับวันนี้อยู่ในเกม Solo and Raft นะครับอยู่ในรายการอิสุกะเกมนะครับผม วันนี้นะครับผมไม่ได้มา ไม่ได้ถ่ายคลิปมานะครับ1 เดือน <laughs> รู้ไหมทำไมว่าทำไมผมไม่ได้ทำคลิปอิสุกะเกมเดือน
には敏感なのに自分がそうにはのか頭をしげまるでどっか遠くに忘れ物したみたい。
โอเคมาเริ่มเลยเอามาขุดหิน มาจนภัยกันก่อนเพราะว่าถ้าเราไม่เก็บหินเราก็ จะไม่มีของที่เราจะต้องไปมาจนภัยกันต่อมาจนภัยกันต่อนะครับ เราเก็บของกันนี้ก่อนเนาะ เอาเก็บอันนี้ก่อนเนาะ มีไหม ก็เดี๋ยวเขาจะให้ทำตามไอ้นี่นะครับตามไอ้นี่นะครับผม อะไรวะ อะไรวะ ให้ทำตามเมนูตามไอ้นี่นะครับเฮ้ยมีคนเกาะมีคนจูบกันด้วยวะเฮ้ยโคตร โรแมนติกอะเห็นไหมทุกคน โคตรโรแมนติกอะไข่โอ้โหเมียถ้าผมเล่นใน Steam อะมันจะแพงมากเลยราคาเนี้ยผมก็เลยมาเล่นนี้อ่ะ ผมก็เลยเล่นแบบเนี้ยเพราะว่ามัน ฟรีนะครับฟรีมากๆเลย เหมือนมากครับ นะทุกคนต้องไปโหลดเล่นต้องไปโหลดเล่นกันนะครับ ก็เป็นส่วนมากเนี่ยก็คือผมจะชอบเล่นอยู่แล้วตอนเด็กอะ แบบผมแบบตอนเด็กอะผมชอบเล่นไหมครับไอ อะไรวะ มาสค์ไรเดอร์อย่างเงี้ย ผมก็ชอบดูมาสค์ไรเดอร์นะเพราะว่า ผมชอบ ได้แล้ว ส่วนมากอะผมมาชอบเล่นไหมครับกับ ไม่ Roblox เนี่ยนะผมเล่นในแท็บเล็ตด้วย ไหมครับ Roblox อะ ต้องบอกไว้ก่อนนะเดี๋ยวเผื่องงกันหมดนะครับ <laughs> แบบนี่นะโรแมนติกนะผมไปเจอตรงนี้มาวู้ โคตรโรแมนติกอะเฮ้ยจูบกันด้วยจูบกันด้วยเย้ดอนั่นมีคนนี้นะผมบอกเลยโคตรสวย ถ้าใครดูแล้วคอมเมนต์มาด้วย ครับ นี่นะครับบ้านของผมที่ผมสร้างมาหลายปีหลายวันนะครับก็กว่าจะเสร็จนะครับแต่สีก็เยอะดีอ่ะ เดี๋ยวตอนนี้กี่โมงครับบ่ายอันนี้เที่ยง57นะครับ <coughs> เที่ยง57แล้วนะครับ ก็ นี่เป็นโซนของเก็บของนะครับนี่ เป็นไงนี่มาดูข้างนอกนี่โซนคอมแบบโซนไอ้นี่ไฟฟ้าแบบนี้เป็นไง เปิดมาอู้ไฟฟ้า อ้า พระเจ้าช่วย แสงมันจ้าซะเหลือเกินนี่นะครับ มันขอย้ายที่ นี่เป็นไง <coughs> โอ้ยเจ็บคอ เจ็บคอนิดหน่อย ตกแต่งอะไรสักอย่าง ก็ น่าจะเป็นเรื่องที่ดี โอเคก็ไม่น่าจะแบบว่าไม่รู้อะ กูเป็นคนเล่นที่ตั้งนานจำไม่ได้ด้วย จำไม่ได้นะครับตอนนี้บ่ายสามบ่ายหนึ่งแล้ว บ่ายหนึ่งแล้วนะครับ นี่เป็นไง สวยงาม แอมมีนี่ด้วยของแท้ นี่นะครับตกแต่งบ้านด้วยสวยงาม แต่อากาศอาจวุ่นวายหน่อย ไว้หน่อยนี่มาดูตรงนี้ ที่นอนของผมนะครับแต่ต้อง มีของตกแต่งหน่อย แบบนี้เป็นไง อุ้ย นั่นหน่อย บ้านอากาศสวยงามอาแสงงดงามเนี่ย แล้วก็โต๊ะ ตะปูหมด ซื้อนี่ผมโหลดมอนเกมอะ ไอ้ปู เรียกว่าไอ้ปูนะครับ ไอ้ปูมันเป็นคนอย่างเงี้ยหนูอะไอ้ผมอะ สมัยนี้ผมชอบเล่นในนี่แหละอาร์ตนะเป็นเกมที่เอาชีวิตรอดใน แม่น้ำ ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ก็นี่ <coughs> ก็แบบเนี้ย ผมเล่นแบบนี้ดี ดีไม่เสียตังค์ ไม่ต้องขอตังค์แม่ด้วยเพราะว่ายังไง แอลก็ไม่ต้องขอตังค์แม่ด้วย ฟรีฟรีโคตรดี ระเบิดระเบิดไปฮะ โอเคต่อ นี่เป็นไงห้องสวยมีไอ้นี่ด้วย ปลูกต้นไม้ก็ไม่ได้ปลูกต้นไม้มานานแล้วนี่นะครับโซนนี่ทางนี้ มาดูทางนี้ นี่เป็นไงโซนเก็บปลาเก็บของนี่ โซนเก็บปลาแอนชื่อแอนเก็บของ แอนเก็บของนะ <coughs> นี่เป็นไงเก็บของเก็บปลาอย่างเงี้ย เนี่ยอ่ะอันนี้โซนปลาอันนี้โซนของโซนของนะครับ ส่วนนี้วุ่นวายมากเลย มันเขียนผิดอันนี้โอ้โห อากาศวุ่นวายมากๆเลยนี่มา อุ้ยมาแล้ว ตื้อตื้อตื้อโอ้โหเก็บของไม่ดีแน่กู นี่เป็นไง สร้างไปอาการการสะโอ้ การสะโอ้ นี่ไม่มีคอมไม่มีอะไรนะก็ ชีวิตก็อย่างเงี้ยนี่รักนะครับ ก็ มาหนึ่งมานะเก็บของขาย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 ก่อนสิ ครับ ขายกาวด้วย กาว เรียกว่ากาว กราวิตี้ ขายของ ก็ชีวิตก็อย่างเงี้ยฮะก็แบบว่าโคตรดี ที่แก ผมต้องขายยังไงผมต้องซื้อยังไงวะ โอเค say goodbye โอเค goodbye bye bye โอเคใช้เวลานานมากเลยตอนนี้ ครับผมแล้ว โอ้โห นี่นะครับ ใช้ชีวิตอยู่24 ชั่วโมงก็เป็น เฮ้ยเดี๋ยวผมจะ ไม่ดิผมว่าจะทำคลิป challenge อยู่ในนี้อยู่ใน ร้านอะไรวะ แพ้24 ชั่วโมง แต่ผมเพิ่มไปอีก72 ชั่วโมงโอ้โห นี่1 วันแล้วนะครับก็1 วัน24 วันเนี่ยผมก็จะ รอสองแต่ผมจะแยกสองคลิปนะ คือ2 วันกับ2 วัน เป็นภาคสอง ทุกคนรอ4 วันเลยครับผมก็ โคตร เลยครับ อ่ะโอ้โห โอ้โหผมต้องรีบกินแล้วครับผมกำลังจะตาย ค่ะ ตาย อาหารเพิ่มไม่ดีอะ เอาไอ้นี่ทำไมโอ้ นี่ แคสโอ้ย นี่เป็นไงโอ้โห 100%แล้ว น้ำเพิ่ม ทำก็เยอะอีก แล้วปวดเยี่ยวแน่นอน ไม่ใช่ผม การดึงก่อนครับ โอเค นี่ แล้วก็ชีวิตผมก็อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ ไม่เก็บของดีกว่าเพราะว่า ขายของอย่างนี้ก็จะขายดี แต่ถ้าบอกว่าไม่ขายนี่สุดยอดเลย เฮ้ยรู้แล้ว รู้แล้ว ทำนี้นี่เป็นว่า ทำไอ้นี่เป็นในนี้ดีกว่า นี่รอดีกว่าเพื่อน จะแบบว่า ขายดีขายชัวร์ สบายเนาะ <coughs> โอ้โห ขายได้ดีสวยงาม งามอลังการมากๆ นี่ โอ้ย เอาไงต่อดี <coughs> เอามาไว้ในนี้ก็ โอเคแค่นี้ก็ได้ อันหนึ่งนะ มาแล้วไอ้นายเอ้ย มาครับโทษครับ โทษ แป๊บนึง ก็โดนด่า <coughs> ไอ้ ขอโทษนะทุกคน คำเตือนเยอะหน่อย <laughs> คำเตือนคลิปนี้นี่คำหยาบคายเยอะ นะครับไม่ควรเด็กๆไม่ควรรับชมในอายุ ต่ำกว่า18 ปี คุณนะครับคำแนะนำนะครับผม ครับ เฮ้สำหรับวันนี้ขอเอาแค่นี้ก่อนนะครับใครชอบวันนี้ก็ฝาก subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดแชร์เอ้ย กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับเจอกันใหม่ครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย